สานาวางามเด่น คืนเดือนเพ็ญเย็นล้อลมหนาว เทศกาลวันแข่งเรือยาว มาหนุ่มสาว
ใครบอกว่าที่จับมือถือ
เมื่อพญามัง ให้ท้าวแสนภูไปสร้างเวียงเชียงแสนให้คืนรุ่งเรืองมาดังเดิม
เอ้า ไปกันหมู่เฮา
โดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายนะครับ ผู้ถือป้ายนะสังเกตก็จะได้สวมชุดล้านนาอย่างชาวเชียงแสนนะครับ
สวยงามตระการตามากๆเลยนะคะ และที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นะคะเป็นขบวนของกองหลวง 12 ราศีนะคะซึ่งก็เป็นกองหลวงโบราณของอำเภอเชียงแสนนะคะ
โดยการนำของหลวงพ่อ พระธาตุวชิรมุนีนะครับเจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาขาวเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเป็นผู้ริเริ่มและส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์และสืบสานการตีกลองหลวงอย่างชาวเชียงแสนให้คงอยู่ในดินแดนของเมืองเชียงแสนแห่งนี้ครับปัจจุบันมีทั้งหมด 12 ใบครับ
ค่ะ
เป็นกลองหลวง 12 ราศีหรือว่ากลองหลวง 12 นักกษัตริย์นั่นเองนี่นะครับก็จะมีจากวัดต่างๆด้วยครับ
ซึ่งหาชมได้ยากมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าจะมีการรวมกองหลวงทั้ง 12 ใบให้มาอยู่ใน ประเพ ณี สงกรานต์ของเรานะคะ
นี่นะครับ แต่ละชุมชนแต่ละวัดนะครับก็จะมีเอกลักษณ์ของกลองที่แตกต่างกันครับ ยังอยู่ในกลอง 12 ราศีนะครับ
ถัดมา
ที่กำลังจะผ่าน ท่านประธานนะจากวัดปางหมอปวงนะครับ
ที่อยู่ที่ตำบลป่าสักอำเภอเชียงแสนนะคะจังหวัดเชียงรายนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นกองหลวงจากวัดแม่เงิน อำเภอเมืองเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ
และวัดบ้านทุ่งนะครับ จะสังเกตนะครับนอกจากจะ ผู้ที่ตีกลองนะครับนอกจากจะมี อีปออุ้ยแม่อุ้ยและอีปอแล้วอีปออีแม่แล้วนะครับ อันนี้น่าชื่นใจนะยังมีน้องๆเด็กๆเยาวชนคนเชียงแสนของเราที่ยังถูกต่อยอดนะครับยังได้เรียนรู้การตีกลองและเป็นผู้ต่อยอดการตีกลองหลวงด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการสืบสานวัฒนธรรมนะคะสุดท้ายนี้นะคะจะเป็นของวัดป่าสักหางเวียงค่ะ
แล้วก็ ใช่ครับผม ก็จะตามมาด้วยส่วนของขบวนป้ายงานยนต์เยือนเมืองเชียงแสนโดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายนะครับ
ผู้ถือป้ายก็จะมาในชุดเครื่องแต่งกายแบบล้านนาชาวเชียงแสนค่ะ แล้วก็มี เครื่องสักการะนะคะที่เป็นสิริมงคลสภาวัฒนธรรมของแต่ละอำเภอในจังหวัดเชียงรายทั้งหมด 18 อำเภอค่ะ
ใช่ครับผม ขบวนช่างฟ้อนนะที่ผ่านไปเป็นขบวนช่างฟ้อนล้านนานะครับ และนี่เป็นขบวน ช่อช้างครับช่อช้างหรือธงสามเหลี่ยมในบริบทของวัฒนธรรมล้านนาเป็นหนึ่งในเครื่องสักการะหรือของตกแต่งพิธีกรรมมีความหมายลึกซึ้งและสื่อถึงความเป็นสิริมงคลนิยมใช้ในงานบุญงานประเพณีและพิธีทางศาสนานะครับ
แล้วก็มีรูปร่างที่เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะทำจากผ้าสีหรือว่ากระดาษสีต่างๆค่ะ มีความหมายที่ดีนะคะ
และก็มีขบวนเครื่องส่งเคราะห์สี่ทิศของชาวล้านนานะครับการส่งเคราะห์ของชาวล้านนาถือว่าเป็นพิธีกรรม ก็จะมีขบวน เสลี่ยงหลวงนะครับที่ประกอบด้วยช้างที่เป็นสัตว์ในตำนานสัตว์เป็นมงคลครับ
สา ใจยาสวัสดีบารมีชินธาเจ้า องค์เงาดอย เทวดาฟ้านภาสูงส่ง คอยปก เทียงใจนา ผ่านไปจิตสา นา เขต เสด็จ แพทย์เตรียมเจียง น้องนอก จ้า ปู่ย่าตา ไรโพธาย ยิ่งองค์กาย มหาราชเจ้าจอมธรรม ขอบคุณคำเจียง แผ่บารมีจากโขงนาทีกว้างใหญ่ ความขยายทศลักษณ์เขตราชา ชื่อแผ่นดินเย็นเป็นงามล้ำค่า อาณาจักรล้านนาของพญามังราย ขอบารมีสลีกำเนิดสาย เมืองเจียงไฮ้อยู่สุขสำราญ จงเฮานี้วิถีเมืองงามผู้ดอยขอฟ้าสุดสยามชื่อนามเจียงฮาย มีกกนาทีสายทานแม่ใหญ่ วัดฟ้า ขยายชาติพันหลายคนงาม ม่อนดอยแจ่มฟ้า นวาแสนเด่น สมเพียงเป็นเลิศศิลป์เรื่องนาม หมู่เฮายินดีสุขใจผู้มองยาม ที่ตามชาติเจือคน เมือง กราบนบไหว้สา เทพฟ้ามาเมืองสลีบุญเรืองล้านนาพ่อพญามัง ราย ไหว้ปารมีพระยกเจียงไฮ้ยิ่งใหญ่ พระธาตุดอยตุงภาคายเฮาได้หมายสืบมา คุณพระคุณลังขอพลังมาประสิทธิ์เป็นมิ่งนิมิตสัพพฤทธิ์บุญญา จะตุงสลีปอนใจจึกมา หายแผ่ทั่วฟ้าเหนือเวียงเชียงรา
ในวันนี้นะครับนั่นก็คือชื่อฟ้อนแสนปี อุ่นเมืองเชียงรายทุกท่านครับเพลงที่ทุกท่านได้รับฟังนะครับเป็นความตั้งใจของท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายนะครับให้ประพันธ์ขึ้นนะครับเป็นเพลงที่ เขาเรียกว่าให้
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทโธ เทวาสังกายโยโดลาเทปกนานาตั้งหลายมุนโม อันสัน